สวัสดีครับเจนจัดให้นะครับมาปล่อยรถอีกแล้วนะครับนะครับให้กับลูกค้าที่น่ารักมากๆนะครับบอกเลยว่าลูกค้าไม่เคยเห็นรถนะครับไม่เคยเห็นรถแล้วก็คันนี้ก็คือกับเจ้า FORD EVEREST คันนี้เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ลูกค้านะครับว่าวันนี้มาซื้อสดนะฮะแล้วก็เห็นรถจากช่องทางไหนบ้างนะครับสวัสดีครับพี่ชานจานยุทธครับตะเข้าเลยครับมาออกรถเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ออก FORD EVEREST
FORD EVEREST นะครับ
ครับผม
นะครับพี่ชานยุทธรู้จักรถบ้านชลลิตได้ไงครับ
เออพอดีน้องชายได้นำมาเคยซื้อไปครั้งหนึ่งแล้วก็ผมเชื่อใจน้องชาย
น้องชายแนะนำมา ครับผม ครับผม
ใช้ที่ที่ว่าใช้รถเนาะ
ครับผม
เชื่อน้องชายอ่ะที่ครบถ้วนแล้วเราสามารถตัดสินใจได้เลย
พี่วิชิต
ครับผม
เคยซื้อรถกับผมเองนี่แหละครับนะครับแนะนำพี่ชายมาตอนนั้นซื้อรถอะไรนะครับ
อ่านิสสันเทอร่าครับ
นิสสันเทอร่านะครับซื้อแล้วรถยังใช้ดีอยู่ไหม
โอ้โหดีมากครับ ถึงถึงถึงแนะนำมาอีก
ถึกๆเลยฮะ นะฮะ
อ่าเนี่ย
ได้ของดีไปซื้อสดจากไฟแนนซ์ครับ
สดครับ
ซื้อสดนะครับชำระเงินเรียบร้อยหมดแล้วนะครับทั้งสองคนยังไม่เคยเห็นรถเชื่อมั่นในโชว์รูมรถบ้านชลิตนะครับจองเงินมา ห้าหมื่น บาทก็จองเรียบร้อยจ่ายเงินสดเรียบร้อยนะครับรถสวยไหมครับ
สวยมากครับถูกใจ
นะครับ อยากให้พี่ชันยุทธบอกลูกค้าท่านต่อไปนะครับว่ามาซื้อรถบ้านชลิตได้รถสวยยังไงบ้างครับ
จะแนะนำดูทุกซอกทุกมุม
ครับผม
ให้เราดูเสร็จปุ๊บเนี่ยสามารถตัดสินใจเลย
ครับ
ว่าจะถามไม่ต้องถามแล้วดูแล้วคำตอบมันอยู่ในตัวที่
ครับผม
ไลฟ์สดอยู่ในนั้น
ถูกต้องครับ
เออดูให้เราหายสงสัย
ครับ
สามารถดูวันนั้นตัดสินใจซื้อวันนั้นเลย
โอ้ย
ไม่ต้องข้ามวัน
ดีครับน้องเจนบริการดีไหมครับ
นี่ นะ
น้องเจนบริการดีไหมครับ
โอ้พูดพูดแบบว่าตอบคำตอบที่เราหายสงสัย
ครับผม
พอใจที่เราสามารถตัดสินใจได้เลย
สบายใจ
ใช่ใช่
นะครับทุกทุกข้อที่ถามนะครับมีคำตอบ
มาที่เดียวคือจบที่เดียว
ใช่ครับ
สบายใจครับขอบคุณครับ
ขอให้ รถ FORD EVEREST คันนี้อยู่เป็นคู่บุญนะครับอยู่ให้มีแต่ความสุขความเจริญมีเงินทองไหลมาเทมาเยอะๆนะครับแล้วก็ปลอดภัยขับขี่แคล้วคลาดกับคันนี้ทุกการเดินทางด้วยเถิด
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับขอบคุณมากครับ ท่านใดนะครับที่สนใจรถบ้านคุณชวลิตนะครับติดต่อกับเซลเจนจัดให้ได้เลยนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สาม เจ็ด เก้า ห้า เก้า สี่ หรือ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด นะครับแอดมาคุยครับจะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์นะครับบอกเลยว่าได้ดีๆได้ของดีแบบนี้แน่นอนนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ